สวัสดีครับ เพื่อนนักเทรดทั้งจากสมาชิกแฟนเพจไข่นุ้ยเดย์เทรดสร้างรายได้วันละพัน เพื่อนๆจากกลุ่มเดย์เทรดกับไข่นุ้ย และเพื่อนนักเทรดที่รับชมทาง ช่อง YouTube มองหุ้นกับไข่นุ้ยนะครับ วันนี้ 3 มิถุนายน 2564 นะครับ ก็เป็นวันหยุดก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะได้พักผ่อนหรือได้มีเวลา มาทำการบ้านหุ้นเพื่อเตรียมตัวเล่นในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 4 ก็เทรดอีกวันหนึ่งก็จะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เจอกันอีกทีก็สัปดาห์หน้านะครับ ก็ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับ เซ็ตก็ปิดมาติดลบลงมา 1.04 จุดนะครับ ปิดที่ 1,617.55 จุดนะครับ ก็ถ้าดูตามกราฟก็จะเห็นว่าเป็นแท่งแดงลงมา ตรงนี้เนี่ยสำหรับเซตนะครับ ก็จะมีแนวรับหลักๆอยู่ที่ก็ตีกลมๆนะครับ 1,600 นะครับ เป็นจุดยืน แล้วก็จุดที่ลงมาต่ำสุดเมื่อวันพุธก็ 1613 นะครับ 1613 ดังนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะครับก็ต้องดูว่าจุด 1613 ซึ่งเป็นแนวรับณปัจจุบันที่สุดตอนนี้ จะเอาอยู่ไหม ถ้าหลุด 1613 แนวรับถัดไปก็จะเป็น 1,600 นะครับ ว่าจะเอาอยู่ไหมนะครับ 1,600 ถ้า 1,600 เอาไม่อยู่มันก็จะลงมาที่รับล่างนะครับ 1593 นะครับ แล้วก็รับถัดไปก็ 1580 ตามสเต็ปไป ตรงนี้เนี่ยก็พรุ่งนี้ก็ ลุ้นนะครับ เป็นวันศุกร์ด้วยก็อาจจะเป็นจังหวะขายทำกำไรประจำสัปดาห์กันอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ต้องคอยระวังด้วยนะครับ หลังจากที่หุ้นตลาดขึ้นต่อเนื่องมา 2 วันนะครับ ทั้งจากวันอังคารวันพุธนะครับ ก็ต้องรอดูกันอีกที เพื่อไม่เสียเวลามาดูหุ้นที่เพื่อนๆ ทั้งจากกลุ่ม Day Trade ไข่นุ้ยแล้วก็กลุ่ม VIP ให้คำแนะนำหุ้นที่น่าสนใจกันมานะครับ ก็มาดูกรอบการเล่นกันเลยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับ KTC นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการ ยกขึ้นไปนี่นะครับ3วันต่อเนื่องปืดปืดปืดแล้วก็ขายพรวดลงมาทิ้งแก็บเลยครับ ก็กรอบการเล่นของพรุ่งนี้นะครับ กรอบการเล่นของพรุ่งนี้ ตรงนี้ ก็มองว่ามีแนวต้านอยู่บริเวณนี้จุดหนึ่งนะครับ 75 บาทนะครับ แนวต้านแรกนะครับ จากแนวรับเก่าที่กลายเป็นแนวต้านนะครับ 75 ถ้าผ่าน 75 ขึ้นไปได้ก็มองที่ แก็บ 76.50 แล้วก็ไปแก็บบน 78.00 นะครับ แล้วก็ไฮสูงสุดก็จะเป็นที่ ตรงนี้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ มานี่เลยนะครับ 83 บาทนะครับ พรุ่งนี้นะครับถ้าผ่าน 75 บาทขึ้นไปได้นะครับ ก็จะเป็น 76.50 78.00 แล้วก็ 83.00 แนวรับนะครับ แนวรับถ้าผ่านไม่ได้นะครับ ก็จะมีแนวรับแรกอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ 72.50 นะครับ 72.50 ก็เป็นไฮเดิมตรงนี้ 72.50 ถ้าหลุดอีกนะครับ ก็จะเป็นแนวรับถัดไปที่ 70.50 จุด75นะครับจุด75 70.75 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าต่ำสุดก็ประมาณนี้นะครับ เอาแบบนี้เลยแล้วกัน 68.75 เลยนะครับสำหรับ KTC ก็เมื่อวานก็โดนเทขายลงมานะครับ ก็ลุ้นกรอบนี้นะครับ 75 กับ 72.75 นะครับสองกรอบนี้นะครับ KTC ตัวต่อไป ศรีตรัง หลายท่านก็ยังถือกันอยู่นะครับสำหรับศรีตรังที่เก็บกันมาตั้งแต่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็โดนพรวด พรวดลงมานี่ ตอนนี้ก็ไซด์เวย์ออกข้างทำ สึกเหมือนจะทำตรงนี้เอาอยู่เด้ง ตรงนี้หลุดโลนะครับ หลุดโลที่บริเวณนี้นะครับ หลุดโลที่นี่นะครับ ก็พยายามขึ้นมานะครับ พยายามหลุดลงมาพยายามคิดได้แล้วก็กลับตัวกลับเนื้อกลับตัว แต่ก็มาชนแนวต้านที่บริเวณ 45 บาทนะครับ ก็ปิดเหนือ 45 ขึ้นมาเป็น 45.25 นะครับ ดูว่าจะยืนอยู่ไหมนะครับ จะยืนอยู่ไหม ตรงนี้นะครับ ถ้ายืนอยู่ก็ไปต่อได้ ก็ลุ้นแนวต้านถัดไปที่เอาแนวรับนี้ก่อนนะครับ 46 บาท ก็ใกล้ๆนะครับ 45 ไป 46 46 ก็เป็นนี่เลยครับ 48 49 นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ดูนะครับ ถ้าผ่าน 45 ไม่หลุด 45 แล้วผ่าน 46 ได้ก็ลุ้นไป 49 แต่ถ้าหลุดนะครับ แนวรับแรกก็จะเป็น 43.25 ถ้าหลุดตรงนี้ก็ไม่ควรอยู่แล้วครับ แล้วก็ไม่มีของก็ไม่ควรเข้า ไม่ใช่ยิ่งของถูกยิ่งซื้อของถูกยิ่งซื้อ อย่างนี้ไม่ใช่ครับ มันต้อง confirm การขึ้นถึงจะยิ่งขึ้นยิ่งซื้อ ต้องเรียกแบบนั้นนะครับ โอกาสที่เราจะเป็นบวกมีมากกว่านะครับ การซื้อของถูกถามว่าถูกแล้วยังมีถูกอีกไหม มันก็ยังมีถูกอีกได้นะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับ STA ศรีตรังนะครับ ก็ลุ้นตามกรอบนี้นะครับพรุ่งนี้ ตัวต่อไป เคส คิสก็ไข่นุ้ยก็เฝ้าอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคิสก็เท่าที่ดูก็คืออย่างที่เห็นนะครับ ก็ลงมาต่อเนื่องนะครับ ทำ low ทำ high ต่ำลง low high ต่ำลงเรื่อยๆต่ำลงเรื่อยๆตรงนี้ก็ พยายามจะสร้างฐานนะครับลงมา พยายามจะสร้างฐานที่บริเวณนี้ ก็ตอนนี้ก็ 13.10 ก็ยังย่ำอยู่นะครับยังย่ำอยู่ ก็พรุ่งนี้ก็เอาง่ายๆเอาง่ายๆแล้วกันเอาเป็น กรอบการเล่นพรุ่งนี้ โลเป็นจุดนี้นะครับ 12.80 High เอาเป็นหัวโดจินี้ 13.30 ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 13.10 พรุ่งนี้ดูในกรอบนี้แล้วกันนะครับดูในกรอบนี้ว่าเขาถ้าผ่านขึ้นบนได้ แนวต้านถัดไปก็จะเป็น 13.7 แล้วก็ High นี้ 14.1 แล้วก็ไปที่ 14.9 นะครับ ส่วนถ้าหลุดนะครับถ้าหลุด ถ้าไม่ไปต่อหลุด จุดนี้นะครับหลุดจุดนี้ หลุด 12.8 ก็ใกล้ที่สุดก็บริเวณนี้ครับ 12.5 นะครับ แต่ถ้าหลุดก็ไม่ควรไปยุ่งนะครับรอให้เขามาสร้างฐานดีกว่าดูว่า 12.5 เอาอยู่ไหมตรงนั้นก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับคิสนะครับ ตัวต่อไป AJ นี่ก็ไข่นุ้ยแนะนำกลุ่ม VIP มา 2 วันแล้วนะครับก็หลายคนก็ได้เก็บกันมานะครับเก็บกันมาแล้วก็ได้ take profit กันถ้าเล่นรอบสั้นก็ take profit ไปแล้วแต่ใครที่ถือรันก็ดูตามกราฟแล้วก็ ยังเรื่อยๆนะครับยังเรื่อยๆ AJ ไข่นุ้ย เอาเงินไปลงอีกตัวหนึ่งพอจังหวะจะโยกมา AJ พวกยกหนีเลยเรียบร้อยเลยครับไม่ตามเลยครับปล่อยเข้าไป นะครับ กรอบนะครับกรอบการเล่น แนวต้านตอนนี้ก็ 20.30 ตอนนี้กลายเป็นแนวรับแล้วนะครับก็ผ่านไปแล้วเพราะก็ปิดที่ 20.40 นะครับหมายความว่าพรุ่งนี้ถ้ามีการย่อหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้า 20.30 เอาอยู่ไม่หลุดนะครับ แนวต้านถัดไปก็มานี่เลย 20.80 นะครับ 20.80 หลังจากนั้นก็ลากยาวไปนี่เลยครับลุ้นไปไกลๆเลย 23.6 เลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับดูว่าถ้า AJ เปิดมาหรือระหว่างวันไม่หลุด 20.30 ลุ้นไปนี่นะครับ 20.80 ถ้าผ่าน 20.80 ได้อาจไม่ย่อบ้างอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ถืออึดไป run profit ไปนะครับลุ้นเป้าไปไกลๆ 23.6 เลยนะครับหรือใครจะ take profit ก่อนก็แล้วแต่ตรงนั้นนะครับ ส่วนถ้าย่อนะครับถ้าหลุด 20.30 ก็อาจจะมาที่แนวรับใกล้ที่สุดก็ตรงนี้ครับ 19.30 นะครับ 19.30 ก็รอดูอาการกันนะครับพรุ่งนี้ว่า เขาจะขึ้นหรือจะหลุด 20.30 ตรงจุดนี้เป็นจุดชี้นะครับเป็นจุดชี้เป้า สำหรับ AJ นะครับ ตัวต่อไป TRT ทิราไทย TRT โอเค ทรงก็โอเคนะครับกำลังไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับกำลังไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆตัวนี้ไข่นุ้ยก็เอาง่ายๆตรงนี้เลยใช้กรอบโดจิตัวนี้เป็นตัวชี้เป้าเลยตัวชี้แนวเลย 2.24 2.32 นะครับกรอบนี้ ผ่านทางไหนไปทางนั้นตอนนี้เหมือนจะพยายามจะขึ้นนะแต่ก็โดนเทกลับลงมานะครับ ถ้าผ่านขึ้นนะครับถ้าผ่านขึ้น แนวต้านแรกที่บริเวณนี้ครับ 2.38 ต้านถัดไป 2.42 แล้วก็เป็นนี่ครับ 2.46 นะครับ มัน แก็บมันสั้นนะแต่ก็ลุ้นไปตามนี้แล้วกันลุ้นตามกราฟนะครับลุ้นตามกราฟ พรุ่งนี้ถ้าผ่าน 2.32 ขึ้นไปได้ครับต้านแรก 2.38 2.42 แล้วก็ 2.46 ทีละ4ตังค์นะครับ กรอบล่างนะครับ ถ้าหลุด 2.24 นะครับ ตรงจุดนี้แนวรับแรก 2.14 แล้วก็ ตรงนี้ก็ใกล้ๆลงมาตามสุดเลยนะครับ ก็จริงๆถ้าหลุดก็ไม่น่าเล่นนะคนมีของก็ควรจะออกก่อนส่วนใครจะอึดมาลุ้นการสร้างฐานที่กรอบล่างก็แล้วแต่นะครับแต่กรอบก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ TRT นะครับ ต่อมา BCH Bangkok Chain เกิดแท่งแดงลงมาคล้ายๆลักษณะเหมือน engulfing นะครับก็ตรงนี้ก็ นี่นะครับกรอบนี้ปิดที่แนวรับพอดี นะครับ 20.30 พรุ่งนี้ ถ้าหลุด ก็จุดแนวรับถัดไป บริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ 19.4 แต่ถ้าไปต่อได้ ก็จะมีแนวต้านเล็กๆอยู่ตรงนี้นิดนึง 20.8 นะครับ ไม่หลุด 20.3 แล้วมีแรงซื้อเข้าลุ้น 20.8 ผ่าน 20.8 เป็น New High แต่ถ้าหลุด 20.3 แนวรับถัดไปก็ เอาหัวโดจิอีกจุดหนึ่งอ่ะ เผื่อจะเอาอยู่ 20.00 หลุด 20.00 ก็เป็น 19.4 เลยครับจุดนี้ก็ไม่ควรยุ่งแล้วรอเข้ามาสร้างฐานแถวๆนี้เลย 18 กว่าๆนี่เลยนะครับ ก็ BCH นะครับก็ตามนี้ ต่อไป WIIK Week เดี๋ยวดูภาพมุมกว้างหน่อยเป็นไงบ้าง เทรนขึ้นตลอดนะครับขึ้นตลอด ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อตรงนี้ลงมาแล้วไม่หลุดโล เด้งโอเคดูดี มีลุ้นนะครับมีลุ้นมีลุ้น ตรงนี้ก็เท่าที่ดูก็ เดี๋ยวดูตั้งค่าอะไรนิดนึง โอเค ตรงนี้เท่าที่ดูนะครับก็อาจจะเห็นว่า โดนขายแล้วก็ทิ้งแก็บลงมา แล้วก็สามารถขึ้นมาได้ปิดแก็บย่อยๆได้นิดนึงก็ย่ออีกนะครับ ก็เอาเป็นกรอบแนวต้านที่บริเวณตรงนี้นะครับ 2.68 กรอบแนวรับที่ 2.60 นะครับ ถ้าไม่หลุดนะครับแล้วเด้งขึ้นได้ผ่าน 2.68 ขึ้นไปได้ ต้านถัดไปจะอยู่ที่ 2.76 แล้วก็ต้านถัดไป นี่เลยครับ 2.94 ใกล้ๆกันยกมานี่เลย 3.00 นะครับ 3.00 แต่ถ้าหลุด 2.60 นะครับ ตรงนี้ใกล้เคียงกัน นี่ครับรับแรกตรงนี้ 2.50 รับถัดมาก็ลึกสุดก็ตรงนี้ครับ 2.42 นะครับ พรุ่งนี้นะครับกรอบการเล่นชี้เป้าก็คือ 2.68 2.60 ผ่านขึ้นได้ต้านแรก 76 ต้านต่อไป 3.00 แต่ถ้าหลุดลงรับแรก 2.50 รับต่อไป 2.42 ครับตามนี้ครับ week ตัวต่อไป ทีรับ ไทยรับเบอร์ ไทยรับเบอร์ ภาพมุมกว้างเป็นไงครับ ขึ้นมาตั้งแต่ 40 ตังค์นี่นะ โอ้ยใครซื้อตั้งแต่ตอนนี้มาตอนนี้นะ 3 บาทกว่านี่รวยตาย โอเค ตอนนี้ก็ดูทรงก็ระยะสั้นก็เป็นกรอบ ขาขึ้นนะครับกรอบขาขึ้นก็ลงมาตรงนี้ย่ำฐานครั้งที่1ลงมาเปิดแล้วก็เด้งลงมาย่ำฐานไม่หลุดอย่างนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับย่ำฐานไม่หลุดแบบนี้นะครับ ก็ แนวรับอยู่ที่ 2.92 แนวต้านเอาหัวโดจิตรงนี้นะครับ 3.06 นะครับ <coughs> กรอบการเล่น พรุ่งนี้ถ้าย่ำฐานแล้วไม่หลุดและเด้งต่อได้ก็จะมีแนวต้านที่ 3.06 แต่ถ้าย่ำแล้วหลุดนะครับ ถ้าหลุดแนวรับถัดไปก็บริเวณนี้ 2.82 แล้วก็น่าจะลงมาแถวนี้เลยอันนี้แล้วกันนะครับ 2.66 นะครับ แต่ถ้าผ่านขึ้นบนได้ทะลุ 3.06 ได้นะครับ แนวต้านถัดไปก็ 3.22 นะครับ 3.22 หรือ 24 ประมาณนี้นะครับ ทะลุไปได้ก็เป็น new high นะครับ ตรงนี้ ก็กรอบชี้เป้าก็ 2.92 กับ 3.06 นี่นะครับ จะเป็นตัวชี้เป้าว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ กรอบนี้ครับ ทีรับ ตัวต่อมา กราฟ กราฟเมื่อวัน วานก็ขึ้นมาต่อเนื่องขึ้นมาสวยนะครับ2วันมาแล้ว 2-3 วันมาแล้ว เดี๋ยวดูภาพมุมกว้างก่อนเป็นยังไงบ้าง ภาพมุมกว้างย่อแล้วก็ขึ้นก็แกว่ง sideway นะครับ เป็น sideway ออกข้างตลอด ตรงนี้ก็แนวรับสำคัญก็จุดนี้นะครับ จุดนี้ อยู่ที่32.50 นะครับ สังเกตได้ว่าลงมาปุ๊บปุ๊บขึ้นย่อไม่หลุดขึ้นย่อย่อย่อไม่หลุดไม่หลุด หลุดปุ๊บดึงขึ้นมาได้ไปต่อ หลุดปุ๊บดึงขึ้นมา sideway ย่ำย่ำย่ำไม่หลุดเห็นไหมครับ ไม่หลุดอยู่ตรงนี้เลย แล้วสุดท้ายก็ยกขึ้นไป ยกขึ้นไป break high จุดแรกตรงนี้ได้นะครับ break high กรอบนี้ ปุ๊บขึ้นไป 33.25 ขึ้นไป ตอนนี้ก็มาชนแนวต้านที่บริเวณตรงนี้นะครับ 35 บาทพอดีเป๊ะนะครับ 35 บาท มาดูกรอบการเล่นกันให้ละเอียดนิดนึง ทีนี้เนี่ยถ้าพรุ่งนี้เปิดแล้วผ่านขึ้นไปได้นะครับ ก็จะมีแนวต้านถัดไปที่ ปึ๊บบริเวณนี้นะครับ 36.50 แล้วก็ต้านปลายยอดสุดที่ 37.5 ผ่านจากนี้ก็เป็น new high นะครับ แต่ถ้าย่อแล้วหลุดลงมานะครับ กรอบแรกที่หลุดก็จะเป็นตรงนี้ก็ใกล้เคียงกับแนวรับเดิมอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็เอาออกไปแล้วกัน ก็เป็นแนวรับนี้เลยครับ 33.25 นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ก็เป็น 32.50 ก็หลุดอีกก็ยาวก็ไหลแล้วก็ปล่อยไปนะครับ RSI 67 ยังลุ้นได้เครื่องหนึ่งครับ ไปได้ครับ ตัวนี้ยังมีลุ้นนะครับพรุ่งนี้ก็ลองดูนะครับสำหรับกราฟ ตัวต่อไป ซิก้า ตัวนี้ในกลุ่ม VIP วันก่อนไข่นุ้ยก็ให้นะครับ เป็นตัว Warrant ไปนะครับ ก็มียังลุ้นกันอยู่นะครับ สำหรับซิก้า ปึ๊บย่อลงมาแล้วก็ย่ำฐาน นะครับย่ำฐานที่บริเวณนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ย่ำไม่หลุดยกย่ำไม่หลุดยกย่ำไม่หลุดยกนี่ แสดงว่าตรงนี้ใช้ได้นะครับ แนวรับนะครับแนวรับตรงบริเวณนี้นะครับ 5.85 นะครับตอนนี้ปิดอยู่ที่ 5.90 ก็อีกนิดเดียว แนวต้านก็กรอบบนก็เอา อันนี้นะครับ 6.50 นะครับ ก็ลุ้นตามกรอบนี้นะครับพรุ่งนี้ถ้าลงมาย่ำแล้วไม่หลุดแล้วก็มีการมีแรงซื้อกลับเข้ามาได้นะครับ ก็จะไปที่มองเป้าไกลที่ 6.50 ไว้นะครับ ก็แต่ถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดลงมา ก็อาจจะมีแนวรับที่ตามกรอบนี้นะครับ 5.30 25 หรือ 30 แถวๆนี้แต่ก็ให้จุดสังเกตไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ 5.70 นะครับ เผื่อจะมาซับอยู่ตรงนี้แทนนะครับ สำหรับซิก้านะครับ ตัวต่อมา A P L A P L ก็ขึ้น กระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ปิดอยู่ที่ 4.44 4.44 ก็ขึ้นมาชนแก็บพอดีนะครับ 52 แล้วก็ย่อลงมานะครับ กรอบล่างก็บริเวณนี้นะครับเป็นแนวรับ แนวรับนี้ 4.30 4.52 นะครับ ให้ใช้กรอบนี้แล้วกันนะครับ 4.30 4.52 ถ้าผ่านขึ้นบนได้นะครับแนวต้านแรกก็ แถวนี้ 4.9 เลยนะครับก็ดันไปนู่นเลย นะครับไปได้ก็ยอดสูงสุดไปเลย 5.3 ไปเลยนะครับ ก็ลุ้นนะครับลุ้น RSI 50 ก็ยังมีพื้นที่ให้วิ่งอีกเยอะนะครับแต่ถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดลงมาแนวรับ ที่ใกล้ที่สุดก็บริเวณนี้ครับ 4.08 นะครับ แต่ถ้า หลุด 4.30 แล้วจริงๆฉันว่ามันก็ค่อนข้างจะลงลึกนะครับ 4.08 อาจจะ พรุ่งนี้ถ้าดูอาการไม่ดีใครที่มีกำไรอยู่ก็ take profit ไปก่อนส่วนใครที่ไม่มีของก็รอเข้ามาย่ำสร้างฐานที่ 4.08 เลยดีกว่านะครับรอกันแบบนี้เลยดีกว่า ครับแต่ถ้าเขาไปต่อได้จริงก็ลุ้นไปไกลๆเลยครับ 4.90 ไปนู่นเลยนะครับสำหรับ APL ต่อไป AT Eastern Technical Engineering โอ้สวยนะครับเนี่ย ดึงขึ้นมาปุ๊บ overbought ขาย overbought ขาย แล้วก็ลงมา สร้างฐานไว้ นะครับ สร้างฐานตรงนี้ปุ๊บ ลงมา หลุดดึงขึ้นปืดปืดปืดย่ำฐานเด้งย่ำฐานเด้งโอ้โหสวยเงี้ย break high แล้วด้วยนะครับ break high ตรงนี้ปุ๊บขึ้นมาแนวต้านถัดไปก็บริเวณนี้ครับ 2.96 นะครับ แนวรับก็ลองดูว่า high นี้ปึ๊บ 2.76 นะครับ 2.96 2.76 นะครับ คือกรอบการเล่นของเอเต้ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ดูว่าถ้าทะลุไปได้นะครับ ถ้าทะลุ 2.96 ไปได้ก็จะไปที่ high เดิมครับ 3.22 แต่ถ้าหลุดนะครับ หลุด 2.76 ลงมานะครับ แนวรับอยู่ที่ 2.60 หลุด 2.60 ก็น่าจะไหลนะครับจุดนี้ 2.44 แล้วก็เป็นจุดนี้ 2.16 นะครับตามลำดับนะครับ ก็ดูนะครับพิจารณาดูใครมีของก็ถือลุ้นไปตามกรอบ แต่ถ้าหลุดก็ถ้าไม่ take profit ออกมาก่อนก็อาจจะต้องกลายเป็นต้องเป็น stop loss แทนนะครับ เล่นช่วงนี้ต้องระวังนะครับ ต้องเร็วนะครับ ตัวไหนที่มีการซื้อขายกันเยอะๆเนี่ย การแกว่งค่อนข้างสูงนี่ต้องระวังนะครับ มันจะทำให้เราเสียโอกาส แล้วก็จากกำไรกลายเป็นขาดทุนได้นะครับ ก็กรอบของเอเต้ก็ตามนี้นะครับ ต่อไป ADB Apply DB โอ้ ขึ้นเต็มแท่งเลยสวย ตัวนี้ก็ขายลงมาไม่หลุด low จึ๊บขึ้นมาไม่หลุด low ยก low สูงขึ้นด้วยสวย break high แล้วด้วยนะครับ break high ในจุดนี้ 2.26 นะครับ แนวต้านก็จุดนี้ 2.32 32 ก็ชนแนวต้านพอดีนะครับ ชนแนวต้านพอดีนะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็มีต้านอีกกิ๊กหนึ่งที่ตรงนี้นะครับ 2.38 ไปได้ก็เป็น new high ไปเลย แต่ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุด 2.26 ลงมานะครับ ก็นี่เลยครับ มองว่าตรงนี้เลยนะ 2.006 ไปเลยนะครับ ก็มีของอยู่ก็ take profit ไปตามกรอบนะครับ แต่ถ้าไม่มีของก็ลุ้นให้ผ่าน 2.32 ขึ้นไปได้ก็อาจจะเก็บได้ แต่เล่นได้ไม่ไกลมากนะครับ เพราะว่า RSI เขา 64 กว่าแล้ว ก็เดี๋ยวไปนิดหน่อยก็จะเข้าสู่โซน overbought แล้วต้องระวังแล้ว แต่ยังเข้าได้ครับ ยังเข้าได้จุดนี้นะครับสำหรับ ADB นะครับ ตัวต่อไป เอราวัน เอราวันโอทำแดงมาสองแท่งแล้ว กรอบแนวรับ เอราวันพรุ่งนี้กรอบแนวรับอยู่ที่ตรงนี้ครับ 3.08 นะครับ 3.08 ห้ามหลุดนะครับ ถ้าจะไปต่อได้แนวต้านแรกก็ตรงนี้ครับ 3.24 นะครับ ถ้าไปต่อได้ก็ไปยาวๆก็นี่เลยครับ 3.44 นะครับ 3.44 แต่ถ้าหลุดลงมาชน 3.08 แล้วเอาไม่อยู่ก็กรอบล่างเลยครับ นี่เลย 2.90 เลยนะครับ มองมานี้เลย ก็ต้องดูนะครับพรุ่งนี้เพราะว่ามันขายมา 2 วันแล้ว แท่งเทียนทำโลต่ำลงทำโลต่ำลงตลอดนะครับ ตัวนี้ก็ต้องระวังด้วย ครับ เอราวัณ ตัวต่อไปตัวสุดท้าย สิริก็ขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ขึ้นมาต่อเนื่อง จาก 2-3 วันมานี้ก็หลายคนก็ได้ take profit กันออกไปนะครับ ตอนนี้ไข่นุ้ยก็แนะนำในกลุ่ม VIP ไปนะครับ ก็เพื่อนหลายคนก็ take profit กันไปแล้ว แต่ก็ได้เน้นย้ำไปตลอดนะครับว่าหุ้นที่แกว่งแรงๆแกว่งเร็วเนี่ยเราต้อง take profit ให้ทันในจังหวะที่เขาย่ออย่างเช่นตรงนี้นะครับโดนเทขาย overbought แล้วเนี่ย เทขายปุ๊บเนี่ยเราขายไปก่อนนะครับ ขายไปก่อนแล้วค่อยมาให้เขายกตัวรอบใหม่ก็ค่อยมาเก็บใหม่แถวๆนี้เอานะครับ ขายแถวนี้มาเก็บแถวๆนี้ แล้วก็ขึ้นต่อไปหาจังหวะดูดีๆถ้าพรุ่งนี้มีการเทขายออกมาอีก ก็อาจจะขาย take profit ไปก่อน รอให้เขาเป็นจังหวะขาขึ้นใหม่แล้วค่อยเก็บใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ รูปแบบการเล่นนะครับ สำหรับสิรินะครับ กรอบแนวรับก็จะอยู่ที่ 1.44 นะครับ แนวต้าน ก็ปลายสุดเลยนะครับ 1.49 นะครับ ดู 2 กรอบนี้นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ผ่านขึ้นไปได้ก็เป็น new high แต่ถ้าหลุดลงมาแนวรับแรกนะครับ ที่จะต้องเจอคือ 1.36 นะครับ 1.36 หลุด 1.44 ก็หลุด 1.36 ถ้าสร้างฐานเอาอยู่แล้วเด้งก็ค่อยเข้าใหม่ แต่ถ้าเอาไม่อยู่จริงๆนะครับ เอาไม่อยู่จริงๆ อาจจะต้องเป็นแถวๆนี้เลยนะครับ 1.31 นะครับ หลุดนี้ก็ ไม่ควรอยู่แล้วครับ เนี่ยฮะน่าจะลงมานี่เลย 1.23 ไปเลย ก็รอดูนะครับพรุ่งนี้ว่าเขายังมีแรงที่จะ ซื้อได้อีกไหม RSI 67 ย่อเพิ่งย่อกลับลงมาจาก Overbought ก็อาจจะยึกยืออยู่ในกรอบนี้ก็เป็นได้นะครับ หรืออาจจะหลุดแล้วมา ไซด์เวย์ที่กรอบล่างที่จุดเดิมตรงนี้ 1.30 1.31 แถวนี้ก็เป็นได้นะครับ ก็จบนะครับ 15 ตัวหุ้นที่เพื่อนๆแนะนำ มาประจำวันนะครับคราวนี้ก็ทำกรอบการเล่นไปให้แล้ว ตรงนี้เป็นเพียงกรอบการเล่นในเชิงเทคนิคกราฟนะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องไปหาข้อมูล อื่นๆมา support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินธุรกิจหรือว่าข่าวการกิจกรรมต่างๆของบริษัท ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการหรือการดีล การเซ็นสัญญาใหม่อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ หรือว่าการประกาศจ่ายปันผลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นข้อมูลที่มีผลกระทบต่อ ราคาของหุ้น ตรงนี้ก็เอามาประกอบด้วยที่ไข่นุ้ยนำเสนอให้มานี้เป็นในเชิงของเทคนิคของกราฟหลักๆนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการที่จะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในวันพรุ่งนี้สำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมีข้อมูล หุ้น ที่น่าสนใจ จากไข่นุ้ยนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้ทั้งทาง แฟนเพจ Facebook นะครับไข่นุ้ยเดย์เทรดสร้างรายได้วันละพัน หรือติดต่อทาง LINE ไข่นุ้ย เข้ามานะครับ เดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้นะครับ ลองมาดูว่าจะ อาจจะมาร่วมสร้างพอร์ตปั้นพอร์ตไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้หลายๆคนที่เข้ามาแล้วนี่ก็ จากการ ให้ข้อมูลหุ้นน่าสนใจมาทุกๆวันนี่ก็บวกกันไปค่อนข้างที่จะน่าพอใจเลยทีเดียวนะครับ ไข่นุ้ยตั้งเป้าว่าเดือนนี้เราจะปั้นพอร์ตไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆ ก็คิดว่าน่าจะ สร้างผล บวกในพอร์ตให้เพื่อนๆได้เป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ติดตาม ทางแฟนเพจ Facebook หรือจะเป็นทาง ไลน์กลุ่ม Day Trade กับไข่นุ้ยนะครับ ก็ติดตามกัน แล้วก็สนใจข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนระหว่างวันก็สอบถามได้ทั้งทางกลุ่ม LINE หรือทางเพจ Messenger เข้ามาส่วนตัวก็ได้นะครับ เป็นข้อความ Inbox เข้ามานะครับ ก็หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์น่าสนใจหรือว่าอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด ติดตามเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป แล้วก็ กดแชร์แบ่งปันไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้นะครับ จะได้เป็น ข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจให้เพื่อนคนอื่นๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวันต่อๆไปในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สู้ๆ